เกิดอะไรเกิด อะไรก็ได้ไปเลย
ตอนนี้ เราก็เข้ามาอยู่ในโลกร้อยวัน เฮ้ยเพื่อนจะไหวเปล่าไปไปก่อน ตัดไม้ตัดไม้อย่างเงี้ยโห มันไม่คงมันไม่ตีเราใช่ไหม เป็นมิตรนะพี่
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี
เป็นมิตรเป็นมิตร
เล่นชิบหายแล้ว
ไหนเฮ้ย ไม่ใช่ทีเล็กกีก้า น่าจะ
มาดูนี่ดิ เอ้ยมาดูนี่มาดูนี่
โห
มันเป็นภูเขาปะ
โอ้ย ก็ขับขวานขับขวานแล้วโอเค ขอบคุณมากเอาที่นอนมา วางเลย วางเลย วางเตียงไว้ วางเตียงไว้ ตรงไหนก็ได้นอนหมด เออฝันดี ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าอยู่ในเกาะก็ได้เหมือนกัน เซอร์เซอร์ท็อปอะเต็มเลย โอ๊ย เจ็บ มันเร่งกูเปล่าวะมันไม่ มันไม่มองกู มันคงไม่สัตว์เอ้ย
มอสมันติดว่ะมอสมันติด
เอ้ย เอ้ย มดมดติดแล้ว
ทิ้งกูไว้อยู่ก่อนนี้คนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวออกเมืองไปก่อน มันผีมันเกิดแล้ว อยู่ให้ได้ห้าคืน แล้วเราค่อยกลับ โอ้ยเฮียเฮียผีอะไรวะ ผีอะไรวะ ผีอะไรวะ ตัวเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ ผีอะไรอะผีอะไรวะ โอ้ยผีอะไรวะ ไป ไปแล้ว
หมายแล้ว
โดนผีแดกโดนผีแดกแล้ว
ไม่ได้ว่ะ
โดนผีแดกแล้ว
มันจะเล่นกูแล้ว
กูโดนผีแดกเลย
อะไรนะ เอส ซี พี
กูโดนผีแดก
มันมันมันติดรั้ว
อ๋อ
มันหัวมันวิ่งออกมาไม่ได้
นี่บ้านเราใช่ไหมเนี่ย ห้องเราเลยได้ห้องแล้วเนี่ย เราได้ห้องแล้ว กัน นี่ซุก ฉันจะซุกเป็นพื้นที่ฉัน
ตัวอะไรอยู่ข้างนอกวะ
แล้วตอนนี้เราก็ใกล้มืดแล้วทุกคน ใกล้เข้ามีอะไรเยอะขึ้นไง ขอเยอะๆนะทุกคน เสียงผีเหรอ
กูเนี่ยจะเป็นแชร์เลอร์ของ
อันนี้เสียงผีเลยอะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะจ๊ะ ห้าครับทุกคน เราเหลือแค่อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
พุดดิ้ง
จิบเอ๊ะ
ก่อนไหม
โอเคเข้าใจละ
เดี๋ยวกูว่าจะไปหาสำรวจอยู่ด้วยเพราะ
เอ้ยเอ้ย แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็ไปที่คืนที่สิบกันเลย เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ เอ้ยมันอยู่รอบๆบ้านเลยนี่หว่า เอ๊ะมันเออ สัตว์เต็มไปหมดผีไม่เกิดเลยฮะ ตอนนี้ปลอดภัย แล้ว จากคืนส่องผีจะกลายเป็นคืนที่ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ ช่วยหาผี
ผีไม่เกิดเจอแต่พวก เอส ซี พี อ่ะ
เฮ้ยตีกูทำไม โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ชิบชิบโอ้ยโอ้ยเครื่องแรง เดี๋ยวคืนสุดท้ายไปดูกันเตรียมไปดูได้เลยนะทุกคนที่ YouTube ไหนไหนไหนเอ้ยนี่ไงปีนขึ้นไปได้อีกเหรอ โอ้ของของเนี่ย โห หวานเจี๊ยบ
ผมน่ะเป็นพวกหมาป่าผมน่ะเป็น introvert แล้วผมน่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยเหรอ
เป็นเกย์ด้วย
ตอนนี้เรายังเหลืออยู่สี่ชีวิตนะ แล้วอย่าลืมกดใจให้พวกเราด้วยนะทุกคน
กูเหลืออยู่หนึ่งชีวิต
โอ้โหต้องเป็นตัวอะไรแต่ทุกคน เองไม่เหลือสักชีวิตแล้วนี่นะ
เหลืออยู่หนึ่งชีวิตเอง
ไม่เหลือแล้วตามคลิปนะครับทุกคนตามที่คนไม่เหลือแต่เราจะให้โอกาสทุกคนนะครับทุกคน คลิปนี้จะเป็น part แรกที่เราจะมาเล่นเราจะให้เพื่อนเราไปไวๆอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าสมมุติเราอยากให้เพื่อนเรากลับมา เราแค่ต้องฆ่าผีอย่างน้อยให้ได้ สองตัวต้องช่วยกัน สองคนไว้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ ใน part หน้าบ๊ายบาย
เอากูขอซื้อก่อน